ทำไมแท่นขุดเจาะน้ำมันจึงมีท่อไฟติดอยู่เราทุกคนรู้ดีว่าแหล่งน้ำมันไม่ได้ผลิตแค่น้ำมันเท่านั้น พวกมันยังปล่อยก๊าซไวไฟชนิดอื่นออกมาด้วยเช่นก๊าซธรรมชาติดังนั้นไฟที่กำลังลุกไหม้ในท่อเหล่านั้นไม่ใช่น้ำมันมันเป็นก๊าซธรรมชาติที่เกี่ยวข้อง แต่ทำไมต้องเผาก๊าซธรรมชาติดีๆนี้ทิ้งไปด้วยก๊าซธรรมชาติส่วนใหญ่ที่สกัดมาจากแหล่งน้ำมันคุณภาพไม่ค่อยดีนัก เพื่อเก็บรวบรวมอย่างถูกต้องคุณจะต้องมีอุปกรณ์พิเศษ ซึ่งไม่คุ้มกับต้นทุนเลย โดยเฉพาะบนแท่นขุดเจาะนอกชายฝั่งการเพิ่มอุปกรณ์รวบรวมก๊าซจะทำให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นยิ่งไปกว่า หานั้นการสกัดน้ำมันมักเกี่ยวข้องกับก๊าซพิษผสมกับก๊าซธรรมชาติ หากก๊าซเหล่านี้ถูกปล่อยออกมาโดยตรงมันสามารถทำร้ายสุขภาพของคนงานได้ และทำให้สิ่งแวดล้อมเป็นมลพิษ เรายังรู้ด้วยว่าเมื่อก๊าซธรรมชาติผสมกับอากาศในสัดส่วนที่เหมาะสมก็สามารถระเบิดได้หากสัมผัสกับเปลวไฟที่เปิดอยู่เพื่อเหตุผลด้านความปลอดภัยแหล่งน้ำมันหลายแห่งเลือกที่จะเผาก๊าซส่วนเกินออกไปมากกว่าปล่อยให้มันสร้างขึ้นมา แต่คนงานจุดไฟจริงๆได้อย่างไรคุณอาจคิดว่าพวกเขาโยนไม้ขีดไฟหรืออะไรประมาณนั้น แต่จริงๆแล้วมันค่อนข้างอันตรายนะ และไม่ค่อยทำกันทั่วไปคนงานมักใช้ปืนยิงพลุสัญญาณเพื่อยิงพลุสัญญาณที่จุดไฟก๊าซได้อย่างปลอดภัย